ก็ไปเห็นนก สวัสดีค่ะ ช่อง Tonyang Channel พี่น้อง ถ้ามาเบิ่งนกเบิ่งกาพี่น้อง เอา ใกล้ๆก็มีพี่น้อง อันนี้อีเอียงพี่น้อง พี่น้องมันเกิดหยังขึ้นเบิ่งนกพุ่นนะ นกเต็มท้องฟ้าพี่น้องหาวดองๆอยู่พุ่น ฝากช่องน้องใหม่ในเด้อ Tonyang Channel เด้อพี่น้องเนาะ พามาถ่าย ความสวยงามของธรรมชาติให้เบิ่ง พี่น้องนี่ล่ะเพิ่นว่าผู้ใดก็เห็นว่านกอยู่บนฟ้าเนาะแม่นแต่ว่ามันหาฟ้าบ่ถึงจักเทื่อเด้อพี่น้องเหนือกว่านกก็แม่นนั่งเครื่องบินสูงกว่านกอีกค่ะ นั่งเครื่องบินไปแค่ในสุดฟ้ายังมีฟ้าขึ้นไปอีกอยู่พี่น้องเหนือฟ้ายังมีฟ้าอีกดี เกิดหยังขึ้นนี่คะนกเข้ามาจุ่มกันอยู่จั่งซี้เนาะTonyang Channel เด้อพี่น้องฝากช่องใหม่อีกช่องเลยเด้อจ้า ใครเข้ามาติดตามรับชมแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะ นกแม่นะ มาตรฐานครับ นี่คือธรรมชาติเนาะ เหนือธรรมชาติไม่มีอีกแล้วโลกนี้ กูจะเป็นวินตายนำนก น้ำมันก็บ่แล่นมาคือเก่าอยู่วะ อย่างมันนี่หรือยัง อ๋ออีกตัวนึงก็บอกมาว่ามันอันแง่แม่ มันเสียเวลานำแง่อันนี้เด้อ สิออกมันก็ออกเด้อ ป๊าด หัวเจ้าขึ้นมา ป๊าดตัวน้อยมาใจยาวแท้ ปลาเก่งคักเนาะน้อยๆหากินในน้ำเนี่ย อันนั้นมันอีหยังนั่นก็แม่นติ ป๊าดสู้แม่เฮ้ยสู้แม่ตัวน้อยๆเนี่ยมันสิแล่นแล้วนะเฮ้ย นี่นกเขานกพิราบ ป๊าดศูนย์รวมหน้านกเราอยู่นี่เนาะมีผู้นก เอาคือตัวใหญ่แท้ตัวนั้นอันนี้ตัวน้อยๆเนาะ แม่กับลูกบอกว่า มุดบักโดนมุดจะโผล่ขึ้นแม่มุดมุดอีกแล้วมุดอีก นะ ต้องซูมคักๆก็จะเห็น นกเป็ดน้ำหน่อยพี่น้อง อันนี้ถือว่าโชคดีอยู่ น้องนี่เนาะ ไหลงัวไหลควายมาบ่มีต้นเขาคนเนาะปล่อยไว้นี่น้ำก็อยู่นี่หญ้าก็อยู่นี่ ก็ถือว่าโชคดีอีกนะ นกติดน้ำชุ่มๆค่ะ มาหันมีหลายบ่บนนี้จะขันได้ใหญ่นะ จุ่มตัวอยู่ก็นี่หน่อยนี่ เป็นแต่แพงเลยล่ะเนาะสัว นี่จะหัก <laughs> โอ้ยอยากมีนาได้ซื้อไปเลี้ยงไว้นามันสิหนีบ่ฮะ เบิ่งสิเห็นแต่ตัวหน่อยแต่วันแก่นหล่อนค่ะ แง่ก็บ่ออกจากเทียแม่มันนี่เจ้ามังเก่า กูสิเสียเวลานำมึงบ่ได้เด้อสิออกก็มาออกทั้งผัวทั้งเมียได้ ปวดดากข่อย